สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือโควิด สิบเก้า หนัก ยังหนักต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแมวเสร็จนะครับและผมเรียนย้ำหุ้นส่วน นะครับว่าเหตุการณ์ในสงครามในซีเรีย นะครับแน่นอนนะครับว่าเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาตอนนี้การที่มีการเปิดเผยว่าทรัมป์หลุดปากว่า เตรียมที่จะลอบสังหาร นะครับ ประธานาธิบดีของซีเรียคงเป็นคำตอบนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความวุ่นวายในซีเรียจนประเทศเขากลายเป็น สงครามใหญ่ เกิดขึ้นคงปฏิเสธไม่ได้ละ <coughs> นะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นในขณะนี้ นอกจากนี้ นะครับเหตุการณ์เรื่องของวัคซีน วัคซีนต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาปัจจัยสำคัญซึ่งผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะมีหลักที่สำคัญคือหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ ตอนนี้คงเห็นชัดนะครับว่าวัคซีนนั้นมาตามเวลาที่ผมเรียนไว้คือก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีการจ่ายเงินล่วงหน้าหรือการใช้ประชานิยมเกิดขึ้นอย่างมีความชอบธรรม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของ การต่างประเทศมีหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ปรากฏว่าทั่วโลกนั้น ระบาดหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะอินเดียตอนนี้กลับกลายเป็นหนัก เป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้ว นะครับอินเดียติดโควิด สิบเก้า ทะลุ ห้า ล้านคนยอดผู้ป่วยใหม่พุ่ง หนึ่ง ล้านในเวลา สิบเอ็ด วัน นะครับอินเดียยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ฮะเกิน ห้า ล้านคนนะครับโดยมีจำนวนผู้เพิ่ม หนึ่ง ล้านรายนะฮะภายในเวลาเพียง สิบเอ็ด วัน ยอดผู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ฮะมียอดสูงถึง เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า ราย นะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับยังเป็นสถิติการตายรายวันสูงสุดจากโควิด สิบเก้า อินเดียเคยใช้เวลา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัน กว่าจะมีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่ง ล้านคนซึ่งถือว่าค่อนข้างจะช้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงนะครับที่เริ่มต้นจำนวนผู้ติดเชื้อนะฮะพุ่งขึ้นด้วยความเร็วที่สุดในโลก โดยเพิ่มจาก หนึ่ง ล้านเป็น ห้า ล้านคนในเวลา หกสิบเอ็ด วันเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียก็พุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่ง ล้านคนเป็นรองสหรัฐอเมริกาแต่ก็ติดมากที่สุดนะฮะเป็นปริมาณที่เร็วที่สุด ในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียที่ ห้า ล้านกับ หนึ่งแสนสี่หมื่น สามพันเก้าร้อยห้า คน นะครับจากอิทธิพลจากตัวเลขของหน่วยงานนะฮะ Time of India นะครับรวบรวมมาได้ หนึ่งจุดสาม ล้านคนหรือประมาณประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อในเดือนกันยายน ในสหรัฐอเมริกาก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วได้แก่ มหารณะนะครับ มีผู้ติดเสียชีวิต ห้าร้อยสิบห้า รายนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงองค์การอนามัยโลกตอนนี้ก็วิตกกังวลว่าสถานการณ์ความรุนแรงในอินเดียอาจจะยังเลวร้ายลงไปอีกเนื่องจากโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาด นะครับออกไปสู่ชนบทซึ่งอยู่ในประชากรกว่า หกสิบ ล้านคน อินเดียตอนนี้ระบาดหนักพม่าอินโดนีเซียนะครับมาเลเซียสิงคโปร์กำลังระบาดหนักเลยทีเดียวตอนนี้นะสำหรับอินเดียเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับที่มาอันดับหนึ่งของเอเชีย เจ้าพ่อบิลเกตฮะแล้วก็บิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft นะฮะเสียชีวิตด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปี นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่บิลเกตนะครับ ซีเนียนะครับบิดาของบิลเกตผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft เสียชีวิตขณะที่อายุได้ เก้าสิบสี่ ปีที่บ้านพักส่วนตัวในหาดอุดคาแนลนะฮะใกล้กับเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะฮะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอีกรายหนึ่งที่เสียชีวิตหลัง สิบสอง สิงหาคม นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากแล้วก็คนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นฮะหลังวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ก็จะ สามสิบ ล้านเข้าไปแล้ว นะครับในขณะที่จีนผวางัด นำเข้าสินค้าปีก สัตว์ของโรงงานสหรัฐอเมริกาอีกแห่งพบโควิด สิบเก้า ระบาดในหมู่คนงาน จีนระงับงานการนำเข้านะครับโรงงานแปรรูปสัตว์ปีกของบริษัท โอ เค Food นะฮะใน ฟอร์ตสมิธใน อาร์คันซอนะครับสืบเนื่องมาจากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในหมู่คนงานจากการเปิดเผยของสภาส่งออกสัตว์ปีกและไข่แห่งรัฐในวันอังคารที่ผ่านมานะครับจีนเป็นผู้ที่ นำเข้าสัตว์เนื้อสัตว์รายใหญ่ที่สุดของโลก แล้วก็บล็อกผลิตภัณฑ์ใจบางโรงงานในต่างประเทศส่วนหนึ่งจากความพยายามเต็มรูปแบบเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โรงงาน โอ เค Food คือโรงงานแปรรูปปีกสัตว์ปีกนะฮะแห่งที่สองของสหรัฐอเมริกาที่ถูกจีนนะครับการนำเข้า สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า <coughs> นะครับก็นี่ก็เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนฮะทรัมป์ไม่พอใจแน่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีปฏิกิริยาอย่างอื่นตามมา เนปาลก็เจอ after shock ฮะ ปี สองพันสิบห้า แรง หก ริกเตอร์ เช้านี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะเกิดไม่กี่วันหลังเกิดดินถล่มฆ่าชีวิตไป สิบสอง ราย สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าศูนย์นะครับแผ่นดินไหวแห่งชาตินะครับเนปาลนะครับ เอ็น เอส ซี รายงานว่าเกิดแผ่นดินไหว ที่มีความแรง หก เมกะจูดใกล้กับ กรุงกาฐมาณฑุนะครับล่าสุดยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นะครับเกิดขึ้น เนปาลมียอดผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสอง รายสูญหาย ยี่สิบเอ็ด ราย นะครับจากดินถล่มเนื่องจากฝนตกหนักเห็นไหมฮะภัยธรรมชาติก็มีมาเลยนะฮะมาตามสเปคตามสูตรและจะหนักไปเรื่อยๆในขณะที่เมืองสหรัฐอเมริกาต้องจ่าย สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะตำรวจปืนโหดยิงคนดำเสียชีวิต นะครับในเมืองเซนต์หลุยส์นะขอไปฮะในเมืองลุยส์วิลล์นะครับรัฐเคนตักกี้นะครับต้องจ่ายเงิน สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แก่ครอบครัวของบลีออนนาเชเรอร์นะฮะหญิงผิวสีที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับจู่โจมตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของเธอในเดือนมีนาคม สำหรับยุติคดีการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบธรรมนะครับจากการเปิดเผยของนายกเทศมนตรีเกร ฟิชเชอร์นะครับอ ขอตกลงระงับคดีนี้ดูเหมือนจะเป็นการยอมรับจำนวนเงินที่มหาศาลที่สุดนะหนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งเหตุผลแล้วบ่อยครั้งที่กรมตำรวจนะครับทั้งหลายได้รับการปกป้อง ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยต่อกรณีผู้เสียชีวิตระหว่างการเข้าจับกลุ่มซึ่งก็นายกเทศมนตรีที่มาแถลงก็เป็นคนดำ ก็นั่นหมายความว่า สถานการณ์ในเมืองนี้ก็เป็นสถานการณ์เรื่องราวของระหว่างคนดำกับคนขาวในขณะที่ทรัมป์นะครับหลุดปากยอมรับนะครับต้องการจะลอบสังหารประธานาธิบดีรัสเซีย ขอไปฮะซีเรีย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาอ้างว่าต้องการกำจัดประธานาธิบดีบาซาร์ซาดนะครับแห่งซีเรียในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ถูกห้ามปรามจากเจมส์สมิธนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะนั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่เคยแม้แต่จะมีการพูดถึงหรือเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการลอบสังหาร มีข่าวว่าทรัมป์สมคบคิดจะลอบสังหารอัสซาสนะครับหลังจากประธานาธิบดีใช้สารเคมีโจมตีพลเรือนในอพอเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ดนะก็เป็นหนังสือที่ถูกเปิดโปงมาทีหลังนะครับในซีเรียก็คงชัดเจนนะฮะว่าทรัมป์โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเข้าไปมีอิทธิพลแล้วก็ทำสงครามนอกจากในซีเรียแล้วนะครับซึ่งประเทศสวยๆกลับกลายเป็นประเทศแห่งสงครามสหรัฐเข้าไปทำการแทรกแซงกิจการภายในจนมีคนตายหลายแสนคนเลยทีเดียว นะครับนอกจากซีเรียและเวเนซุเอลาก็อยู่ในลักษณะเดียวกันฮะนิโคลัสมาดูโรก็มีการถูกส่งกองกำลังเข้าไปเพื่อทำการสังหารนิโคลัสมาดูโรแต่ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับในขณะที่ผลสำรวจเผยโลกมองทรัมป์น่าเชื่อถือน้อยกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะครับมาตรการการรับมือโควิด สิบเก้า ของทรัมป์มีส่วนทำให้ภาพลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาย่ำแย่ในสายตาของชาวโลก และในเวลานี้ในชาติพันธมิตรของอเมริกันมองว่าทรัมป์น่าเชื่อถือน้อยกว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียหรือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยซ้ำไปนี่ก็เป็นภาพลักษณ์ นะครับของโลกที่มีการทำโพลออกมาในขณะที่ทรัมป์ก็โวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีวัคซีนใช้ได้อีกหนึ่งเดือน ในในอีกหนึ่งเดือนชาวเน็ตงงศัพท์ใหม่นะชาวปัญญาหมู่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมใช้ได้อีกใน สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้านี้เสียงสัมภาษณ์กับ เอ บี ซี News ที่ฟิลาเดลเฟียทรัมป์ยังคงปกป้องมาตรการ รับมือโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลและอ้างว่าสหรัฐอเมริกามีวัคซีนตัวหนึ่งที่พร้อมใช้งานก่อนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับในวันที่สามพฤศจิกายน เขาใช้คำพูดบอกว่าเราใกล้จะมีวัคซีนเต็มทีแล้วถ้าคุณต้องการทราบความจริงรัฐบาลชุดก่อนอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะผลิตวัคซีนได้ เพราะการรอไฟเขียวนะครับจากสำนักงานอาหารและยานะครับและผ่านขั้นตอนอีกสารพัดแต่วันนี้เรากำลังมีวัคซีนใช้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอาจจะแค่ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่านั้นทรัมป์ก็กล่าวแบบนี้นะครับดรแอนโทนี เปาซีผู้อำนวยการสถาบันโรคติดต่อและภูมิคุ้มกันแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น เมื่อเดือนนี้ว่า <coughs> ผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อยมีวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งตัวพร้อมจะใช้งานเร็วๆนี้หรือราวประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม การมีวัคซีนในเดือนตุลาคมก็เป็นสิ่งที่พอคิดได้แต่ส่วนตัวเองไม่เชื่อเช่นนั้นนะครับทั้งนี้ ผู้เชี่ยวชาญอีกจำนวนมากระบุว่าต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กว่าโลกจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับหากรับรองประสิทธิภาพในเชิงวิทยาศาสตร์ทรัมป์บอกกับพิธีกรของ เอ บี ซี News นะว่าการตัดสิน ใจของตนสั่งห้ามผู้เดินทางจากจีนและยุโรปเข้าสหรัฐอเมริกา <coughs> ในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า ใหม่ๆนะครับช่วยรักษาชีวิตชาวอเมริกันได้นับแสนคนหรืออาจจะเป็นล้านคนด้วยซ้ำไปโปรดนะฮะในขณะที่ทรัมป์ยังกล่าวปกป้องชาวอเมริกันชน ไม่ใช่ไม่ยอมสวมหน้ากากและเพิกเฉยต่อมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยอ้างว่านะครับแม้ผู้เชี่ยวชาญโรคระบาดอย่างเปาซีก็ยังเปลี่ยนคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับแนวปฏิบัติดังกล่าวทรัมป์ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับในการจัดการปราศัยรวมคนจำนวนมากที่เนวาดาและก็อีกหลายรัฐนะครับ โดยนายแพทย์เปาซีถึงกับเอ่ยเตือนว่าการทำเช่นนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยง นะครับ เสียงานไปนับล้านตำแหน่งนะเพราะว่ามันคนเสียชีวิตนะในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในสหรัฐอเมริกา หกจุดหก ล้าน นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับจำได้ไหม <coughs> ว่า สุดท้ายเนี่ยวัคซีนจะมาพร้อมกับเงินและจะมาก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับก็เป็นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับในขณะที่ ผลสำรวจ นะครับว่าไปแล้วนะผลสำรวจนะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้นะครับคือเรื่องของสหรัฐเนี่ยโกรธจัดเลยนะครับจัด ที่ ดับเบิลยู ที โอ นะตัดสิทธิ์ระเบิดกฎหมายทางการค้ากรณีรีดภาษีกับจีน นะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะขออภัยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับได้ขออภัย ดับเบิลยู ที โอ นะครับพบสหรัฐอเมริกา ละเมิดกฎระเบียบทางการค้านะครับระหว่างประเทศ จากการกำหนดมาตรการรีดภาษีนะครับค่า หลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในสงครามทางการค้ากับจีนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คำตัดสินที่กระตุ้นความเดือดดาลให้กับวอชิงตัน รัฐบาลของทรัมป์บอกว่าการรีดภาษีนะครับที่กำหนด บังคับใช้เมื่อสองปีก่อนต่อสินค้านำเข้าจากจีนมูลค่ากว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐมีความชอบธรรมเพราะว่าจีนขโมยทรัพย์สินทางปัญญาและบีบบังคับบริษัทต่างๆของสหรัฐอเมริกาให้โอนถ่ายเทคโนโลยีให้กับจีน นะครับระหว่างสงครามทางการค้าเนี่ยก็หนักฮะจะพยายามบานปลายเป็น สงครามอาวุธก่อนหน้านี้ทรัมป์ยังวิพากษ์วิจารณ์นะครับ สถาบันพหุภาคี ได้ถอนสหรัฐออกจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และพัฒนา วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับ ยู เอ็น เอส ซี โอ และมีแผนถอนตัวออกจากองค์การอนามัยโลกเช่นกัน <coughs> นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ สิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือโควิด สิบเก้า หนัก ยังหนักต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแมวเสร็จนะครับและผมเรียนย้ำหุ้นส่วน นะครับว่าเหตุการณ์ในสงครามในซีเรีย นะครับแน่นอนนะครับว่าเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาตอนนี้การที่มีการเปิดเผยว่าทรัมป์หลุดปากว่า เตรียมที่จะลอบสังหาร นะครับ ประธานาธิบดีของซีเรียคงเป็นคำตอบนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความวุ่นวายในซีเรียจนประเทศเขากลายเป็น สงครามใหญ่ เกิดขึ้นคงปฏิเสธไม่ได้ละ <coughs> นะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นในขณะนี้ นอกจากนี้ นะครับเหตุการณ์เรื่องของวัคซีน วัคซีนต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาปัจจัยสำคัญซึ่งผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะมีหลักที่สำคัญคือหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ ตอนนี้คงเห็นชัดนะครับว่าวัคซีนนั้นมาตามเวลาที่ผมเรียนไว้คือก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี การจ่ายเงินล่วงหน้าหรือการใช้ประชานิยมเกิดขึ้นอย่างมีความชอบธรรม นะครับหกร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์เป็น นะครับ สี่ร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นคงชัดเจนนะฮะว่าทรัมป์ทั้งใช้การซื้อเสียง นะครับด้วยการใช้ประชานิยมอย่างชอบธรรมนะครับทรัมป์ <coughs> ยังใช้วิธีการ นะครับต่อสู้ นะครับด้วยการเอาวัคซีนมาเป็นตัวล่อและทุกคนต้องการวัคซีนจากทรัมป์เพื่อที่จะไม่ติดโควิด สิบเก้า คะแนนนิยมของทรัมป์ก็จะดีขึ้นก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้ยังไม่จบนะจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีถ้าคะแนนนิยมของทรัมป์แย่ลง มีการสำรวจว่าทรัมป์ไม่สามารถเอาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีได้สิ่งที่ตามมาและหนีหลีกไม่พ้น นะครับคือสงครามในเอเชียแน่นอนนะทรัมป์จะต้องเปิดสงครามในเอเชียเพื่อจะเลื่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐออกไป สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับเข้าใจการต่างประเทศนะก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ข้าพเจ้าขอเล่าว่าครั้งหนึ่งได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเยี่ยมทหารที่เขาค้อ ปรากฏว่ามีการลำเลียงทหารบาดเจ็บ จากแนวรบกลับมาที่โรงพยาบาลสนาม ที่ฐานปฏิบัติการ เฮลิคอปเตอร์ได้นำคนเจ็บมาลงใกล้ๆที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ ข้าพเจ้าได้เห็นเลือดสดๆแม้ข้าพเจ้าจะพยายามทำสีหน้าให้มั่นคง แต่แววตาของข้าพเจ้าคงฟ้องว่า ข้าพเจ้ากลัวเลือดมาก ฉะนั้นทหารที่บาดเจ็บคงสังเกตได้ ความรู้สึกของเขาที่ว่าต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ คงจะอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลา เพราะเขาปลอบข้าพเจ้าทันทีว่าท่านครับ ผมไม่เจ็บอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าตื้นตันที่คนเจ็บกลับมาปกป้องห่วงใยข้าพเจ้า ห่วงแม้เพียงความรู้สึกของข้าพเจ้าผู้ยังแข็งแรงดีทุกประการ โดยไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลย และอย่างที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังณที่นี้ ย้ำถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้เพราะท่านทั้งหลายได้ช่วยกันปกป้อง และจงใจที่จะให้อยู่ได้ ข้าพเจ้าจึงขอเล่าเหตุการณ์ ที่จังหวัดยะลา ที่มีระเบิดที่จังหวัดยะลาตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าอยู่บนพระพลาซึ่งสูงจากพื้นดินพอที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อมีเสียงระเบิดตูมขึ้นสองครั้ง ประชาชนที่มารับเสด็จกันแน่น พากันวิ่งหนีกันอย่างโอลหม่าน แต่วิ่งไปได้สักครู่ข้าพเจ้าก็เห็นเขาเหล่านั้นหยุดชะงักและวิ่งกลับมาในบริเวณพระพลากันเป็นแถว อย่างพร้อมใจ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าลงไปเยี่ยมเขา ทุกคนบอกว่าขอโทษที่วิ่งหนีทิ้งท่านไปก็เพราะตกใจมาก แต่เมื่อได้สติก็วิ่งกันกลับมาเพื่อมาอยู่ด้วย และเขากล่าวว่า ถ้าใครคิดจะฆ่าท่านก็ให้เขาฆ่าพร้อมกันไปเสียเลย สิ่งเหล่านี้ สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะ รับใช้ประชาชนทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา